Bot trade มันจะพารวยหรือว่าจะพาเจ๊งกันแน่อะไรที่ทำให้ทำกำไรจากบอทได้ก่อนที่คุณจะใช้ bot trade คุณต้องรู้เรื่องนี้ สวัสดีครับผมโค้ชรักนะครับกับเพจนักลงทุนคริปโตและ YouTube Channel GoodLuck CryptoInvestor วันนี้มีคนถามเข้ามากันครับว่า bot trade มันจะพารวยหรือว่าจะพาเจ๊งกันแน่เพราะบางคนเปิดบอทปุ๊บแล้วเงินก็ไหลออกไป แจกเงินออกไปเลยแต่บางคนใช้บอทก็เงินเข้าชะชิงชะชิงชะชิงเก็บตังค์โอ้โหตังค์รวยกันเต็มไปหมดเลยคำถามวันนี้สำคัญครับว่าอะไรที่ทำให้คนที่ทำกำไรจากบอทได้และอะไรเป็นเหตุผลที่ทำให้หลายๆคนเจ๊งเพราะบอทก่อนที่คุณจะใช้ bot trade สำหรับเทรด Cryptocurrency คุณต้องรู้เรื่องนี้เรามาดูก่อนว่าผลลัพธ์การใช้ bot trade ก็เป็นยังไงมีทั้งผลลัพธ์ของผมเองแล้วก็ผลลัพธ์ของคนอื่นอยากบอกกันคร่าวๆแบบนี้ละกันนะครับอ่ะอย่างที่ผมเอามาให้ดูตรงนี้เนี่ยอย่างตัวบนนะครับเปิดไปสามวันใช่ไหมครับใช้เวลาสามวันกำไรประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ก็ทำได้อย่างตัวล่างนี่ครับเปิดสี่สิบเจ็ดวันเฉลี่ยผลตอบแทนต่อปีประมาณสองร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ก็น่าสนใจหรืออย่างตัวด้านซ้ายตัวนี้ก็คือทำบอท generate อ่า cash flow ออกมาเรื่อยๆ generate cash flow คือเวลาผ่านไปมันก็ค่อยๆซื้อขายซื้อขายซื้อขายแต่แน่นอนว่าถ้าคุณต้องการได้ผลตอบแทนจากบอทพอร์ตของคุณก็จะต้องใหญ่เช่นเดียวกันอะไรล่ะที่จะทำให้คนหลายๆคนใช้บอทแล้วก็กำไรแล้วอะไรที่ใช้แล้วมันจะเจ๊งก่อนอื่นเลยอะไรคือ bot trade เราต้องมาพูดเรื่องนี้ก่อนบอททำหน้าที่ยังไงบอทมันคือโปรแกรมคอมพิวเตอร์ครับโปรแกรมที่จับข้อมูลทางสถิติแล้วก็มองหาว่าเอ๊ะข้อมูลเหล่านั้นน่ะมันจะมีจังหวะหรือสัญญาณการเข้าซื้อตอนไหนพอรู้ว่ามันมีจังหวะสัญญาณการเข้าซื้อตอนไหนก็ออกคำสั่งซื้อขายเพื่อทำกำไรบางทีออกคำสั่งซื้อไปแล้วยังไม่ทันขายบางคนก็ไปตัดตอนก็ปิดบอทก่อนก็ไม่ได้กำไรก็มีกันเยอะแยะนะครับอะไรที่แบบว่าปุ๊บพอบอทออกออเดอร์ปุ๊บวิธีบอทคิดคิดอย่างหนึ่งแต่พอคนเห็นเฮ้ยเริ่มติดลบแล้วเริ่มรู้สึกใจสั่นหวั่นไหว เอ่อทำไงดีอะทำไงดีปิดดีกว่าสุดท้ายบอทก็ทำกำไรไม่ได้ซึ่งแต่ละตัวต้องบอกแบบนี้เลยแต่ละตัวมีกลยุทธ์และเงื่อนไขในการประสบความสำเร็จที่แตกต่างกันคำถามสำคัญตัวที่คุณใช้อยู่ตอนนี้คุณรู้หรือเปล่าว่าใช้ตัวไหนแล้วมัน work กับคุณมันเหมาะสำหรับนิสัยคุณแล้วใช้ตัวไหนที่คุณจะทนรอมันไม่ได้เลยสุดท้ายบอททำหน้าที่ของมัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันวนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับเริ่มจากจับหาข้อมูลหาข้อมูลในตลาดครับดูว่าข้อมูลต่างๆเหล่านี้เป็นยังไงกลับมามาดูว่าเอ๊ะมันมีสัญญาณสัญญาณเข้าซื้อหรือยังตามเงื่อนไขหรือยังเสร็จแล้วก็ออกออเดอร์ซื้อออกออเดอร์ขายเป็นแบบนี้แล้วก็วนไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆคนส่วนใหญ่ครับไม่รู้เงื่อนไขในการทำงานของบอทไม่รู้เงื่อนไขในการซื้อขายแบบไหนที่จะทำให้คุณ ได้กำไรในระยะยาว ผมเน้นย้ำนะครับ การใช้เครื่องมือเชิงกลยุทธ์ต่างๆ คุณจำเป็นจะต้องได้กำไรในระยะยาว อาจจะไม่ใช่แค่วันเดียว สอง วันนะครับ อาจจะต้องเป็น สาม เดือน หก เดือน หรืออาจจะเป็นปีเลยก็ได้ บอทบางตัวอาจจะเหมาะสมสำหรับการใช้ระยะเวลา สาม เดือน หก เดือนขึ้นไปก็มี วันนี้เรามาสรุปข้อดีของบอทก่อนนะครับ สรุปข้อดีของบอทมีอะไรบ้าง ข้อหนึ่งเลยครับ มีต้องเรียกว่า powerful มากๆ มันเหมือนเราไปนั่งจ้องหน้าจออยู่ตลอดเวลา มันไม่ว่าจะมาการมองหาเหรียญ การจับข้อมูลสถิติในตลาด เหรียญตอนนี้ในตลาด Cryptocurrency มีอยู่กี่ตัว โอ้โห เป็นพันๆตัว เราไปนั่งดูทุกๆเหรียญได้ไหม ไม่ได้ เขาก็ผลิตพวกบอทที่ไปจับตลาดดู สแกนตลาดว่าตลาดมีข้อมูลอะไร มีข้อมูลอะไร เสร็จแล้วสแกนไปเรื่อยๆ เจอข้อมูลก็เอามาตัดสินใจนะครับ ข้อดีข้อที่สองนะครับ คือ efficiency ครับ บอทส่วนใหญ่จะทำงาน ยี่สิบสี่ทับเจ็ด หรือทำงานตลอดเวลาตามที่ถูกออกแบบมา อย่างเช่นฝากไว้ในระบบคอมพิวเตอร์หรือระบบอินเทอร์เน็ต มันก็วิ่งอยู่ในระบบอินเทอร์เน็ตตลอดเวลาแบบนั้น ระหว่างที่บอทมันเดินทางไปคุณไม่ควรจะไปยุ่งเกี่ยวกับมันเป็นแบบนั้นนะครับ ข้อดีข้อที่สามนะครับคือ emotionless ครับ คนมนุษย์นะครับ เราเป็นคนธรรมดานะครับ กินข้าว มี emotion แน่นอนครับ บอทมันไม่มี มันทำงานตามเงื่อนไขอย่างเดียว ประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้ครับ ตามเงื่อนไข เมื่อไรก็ตามที่ตามเงื่อนไขครับ แล้วคุณกำหนดเงื่อนไขเป็นหรือยัง คนที่ทำเจ๊งจากบอทครับ ส่วนใหญ่มาจากการที่กำหนดเงื่อนไขหรือกำหนดวิธีคิดไม่เป็น แล้วก็เปิดตามตามเขา คนนู้นบอกว่าอันนี้ดี คนนี้บอกว่าอันนั้นดี เสร็จแล้วพอคุณเปิดไปใช้ระยะเวลาหนึ่ง แล้วก็เสีย เสีย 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 หรือบางทีเปิดแล้วไม่ work แต่คุณแก้เองไม่เป็นไง พอคุณแก้เองไม่เป็นแล้วเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ ก็ทำให้คุณเสียเรื่อยๆนะครับ ถ้าคุณอยากเข้าใจในเครื่องมือบอทบางตัว หรือเครื่องมือการใช้งานวิธีคิดวิเคราะห์บางตัวนะครับ ก็อาจจะติดตามตามคลิปเก่าๆของผมได้ ตามคลิปเก่าๆก็จะมีอธิบายวิธีการใช้ คุณต้องเข้าใจเข้าไปให้ลึกซึ้งมากกว่ามากกว่าแค่เปิดยังไง ปิดยังไง แต่ต้องเข้าใจถึงขั้นว่าเครื่องมือแต่ละเครื่องมือมันมาอย่างไง มันมีที่มาแบบไหน ทีนี้เรามาดูข้อเสียก่อนที่จะใช้บอทพวกนี้ ถ้าคุณใช้อย่างไม่ระมัดระวังมันเป็นยังไงครับ ข้อควรระมัดระวังข้อที่หนึ่งนะครับ ตลาดผันผวน unpredictable ตลาดไม่สามารถวิเคราะห์ได้ ตลาดอย่าง Cryptocurrency เรารู้ใช่ไหม วันนี้ขึ้น เฮ้ย สัญญาณเหมือนจะขึ้นแล้ว แล้วมันก็สับขาหลอก โชะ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 แหวมันจะขึ้น มันจะลง เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ พอมันจะขึ้นจะลง เราไม่รู้ เสร็จแล้วเป็นยังไงล่ะ พอตลาดคาดการณ์ไม่ได้ มันสับขาหลอกเราแบบคริสเตียโนโรนัลโด วานก็ยิ้มไปเลย เฮ้ย ยิ้ม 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 เดินสบายนะครับ แล้วเราเป็นไงล่ะ พอร์ตแตกติดลบ บางคนบอกว่า เฮ้ย ราคา สี่หมื่น ซื้อได้ ราคาถูกแล้ว พอมันลงมาอีก สามหมื่นห้าพัน เอ้ย ซื้อได้ พอมันลงมาอีก สามหมื่นสองพัน สามหมื่นสี่พัน เจ็บปวด ซื้อได้ไหมว่าไม่ไหวแล้วขายพอขายปุ๊บพุ่งไป สี่หมื่นสามพัน เลย สับขาหลอก พอร์ตแตกเต็มไปหมดเลยนั่นแหละเพราะบางอย่างพอโดนสับขาหลอกแล้วคุณไม่รู้จริงๆว่า ตกลงแล้วตลาดมันเป็นขาขึ้นหรือขาลงหรือมันยัง sideway หรือมันยังไม่มีเงื่อนไขการขึ้นที่ชัดเจนส่วนใหญ่พวกนี้จะใช้เครื่องมือพวก technical analysis หรือความรู้ในเรื่องการการดูเทรนด์เข้ามาประกอบร่างนะครับเข้ามาประกอบกับการใช้พวกนี้จะทำให้คุณตัดสินใจได้อย่างแม่นยำมากขึ้นบางคนก็เอาเส้นมาตีพอโดนสับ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 ปุ๊บเส้นตีเส้นเทรนขึ้นเทรนลง fib ตี fib ตีแนวรับแนวต้านเส้นยุบยับยุบยับยุบยับชุบฉับชุบฉับชุบฉับแล้วก็เป็นอย่างที่ภาพให้เห็นเป็นแบบนั้นเลยโอ้โหตัวเส้นอะไรเต็มไปหมดจะตีไปทำไม ถ้าคุณคิดไม่ออกถ้าคุณไม่มีวิธีการคิดคำนวณว่าเทรนจริงๆมันเป็นยังไงว่ารูปแบบมันเป็นยังไงก็เรียบเรียงใหม่ค่อยๆหาความรู้ก่อนถ้าคุณไม่ไม่รู้ว่าจะหาความรู้ที่ไหน ทัก line add ไปไปเรียนไอ้นี่ก็ได้ไปเรียนคลาสผมก็ได้นะขายของเลยขายกันตรงๆนี่แหละ <laughs> นั่นแหละนะไปข้อสองไม่รู้วิธีใช้เครื่องมือ เครื่องมือบางเครื่องมือครับเหมาะกับการที่ใช้ทุนใหญ่ๆบางเครื่องมือเหมาะกับการใช้ leverage หรือว่าใช้ตัวคูณเยอะๆบางเครื่องมือควรจะใช้ leverage ให้น้อยบางเครื่องมือควรจะใช้ระยะเวลาให้นานถ้าใครกระโดดเข้ามาหาผมแล้วมาถามว่าโค้ชครับบอทใช้ยังไงครับใช้ตัวนู้นตัวนี้ดีไหมแล้วเคยมีประสบการณ์การเทรดหรือยังได้รู้จักตลาดนี้หรือยังผมอยากบอกแบบนี้ครับว่าในบันไดการเป็นนักลงทุนคริปโต investment pyramid ขั้นแรกที่สุดขั้นพื้นฐานคือคุณต้องเอาตัวเองให้รอดรู้จักการจัดการเงินขั้นที่สองคือเริ่มทำกำไรเริ่มรู้จักทิศทางเริ่มรู้จักเครื่องมือในการวิเคราะห์ตลาดถ้ายังไม่ข้ามผ่านขั้นที่สองแล้วคุณไปขั้นที่สามที่สี่เลยขั้นที่สามคือเริ่มใช้ leverage เริ่มใช้ตัวคูณต่างๆส่วนขั้นที่สี่เนี่ยคือใช้ระบบอัตโนมัติหลายๆคนมาปุ๊บกระโดดไปใช้ระบบอัตโนมัติเลยโดยที่ไม่รู้จักตลาดไม่รู้ทิศทางไม่รู้ว่าจะใช้ leverage ยังไงถ้าคุณยังเสียเงินจากบอทเรื่อยๆผมเชิญชวนให้คุณเติมเลเวลหนึ่ง สอง สามบริหารจัดการเงินให้เป็นดูทิศทางตลาดให้เป็นใช้ leverage แบบใช้มือให้เป็นก่อนแล้วค่อยไปใช้ระบบอัตโนมัติที่เลเวลสี่ เป็นเครื่องปั๊มเงิน ให้เวลาเป็นเครื่องปั๊มเงินนะครับนั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงจัดไอ้พวกเรื่องระบบการใช้บอทเนี่ยไว้ถึงระดับสี่เลยถ้าคุณไม่มีพื้นฐานการลงทุนไม่มีพื้นฐานการคิดคำนวณว่าเอ๊ะตลาดมันจะเป็นยังไงตลาดเป็นเทรนไหนแล้วคุณจะใช้กลยุทธ์อะไรแล้วคุณไปใช้บอทเลย บางทีคุณอาจจะใส่รองเท้าผิดข้าง อาจจะเริ่มต้นผิดอย่างอาบน้ำเสร็จปุ๊บใส่รองเท้าเดินออกนอกบ้านเลยยังไม่แต่งตัวยังไม่ใส่เสื้อเลยก็เป็นได้ข้อควรระวังข้อที่สามในการใช้บอทครับคือจะใช้บอทคุณต้องมีแผนชัดเจนแผนการลงทุนคุณต้องชัดไม่ใช่เปิดวันนี้บอทบอกว่าเฮ้ยบอทนี้นะควรจะ work คือต้องใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือนสองเดือนขึ้นไปคุณเปิดได้หนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงโอ้ยเริ่มติดลบแล้วเอาปิด <laughs> เปลี่ยนแผน เปลี่ยนแผนเครื่องมือบอทนะครับเป็นเครื่องมือที่หนึ่งเราต้องรู้ว่ามันทำงานยังไงมันเป็นบอทที่เอ่อทำงานในระยะยาวหรือเปล่าหรือว่าเก็งกำไรระยะสั้นถ้าเก็งกำไรระยะสั้นแล้วมันผิดทางมันโอเคควรจะเปลี่ยนแผนด้วยซ้ำแต่ถ้ามันเป็นบอทแบบเชิงกลยุทธ์ที่มันทำงานระยะยาวล่ะบางทีเปิดชั่วโมงสองชั่วโมงอาจจะตอบอะไรไม่ได้เลยก็ได้นะดังนั้น แผนการลงทุนคุณต้องชัดคุณถึงเลือกใช้เครื่องมือสมองคุณต้องใช้คิดให้เสร็จแล้วว่าบอทมันคือไม้คือมือของคุณมันคืออุปกรณ์ของคุณเท่านั้นมันไม่สามารถคิดแทนคุณได้บอทคือผู้รับออเดอร์คือผู้รับคำสั่งจากคุณแล้วออกไปลงมือทำข้อควรระวังข้อที่สี่ครับ ต้องเข้าใจว่าบอทแต่ละชนิดทำงานยังไงบางตัวคือวาง grid ไว้เฉยๆถ้าคุณไม่เข้าใจวิธีการทำงานของมันนะครับมันเหมือนเด็กน้อยคนหนึ่งกำลังเอามือไปจะใช้ไฟฟ้าจะใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าจะต่อปลั๊กไฟแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเสียบปลั๊กยังไงหรือว่าต้องเอานิ้วแหย่คุณกำลังจะใช้เครื่องมืออัตโนมัตินะเหมือนคุณกำลังจะใช้ระบบไฟฟ้าให้ลองคิดดูว่าถ้าเป็นเด็กที่ไม่รู้อะไรเลยแล้วใช้ระบบไฟฟ้าเป็นยังไงความเสี่ยงสูงมันอาจจะทำให้พอร์ตของคุณโดนไฟดูดและเสียชีวิต พอร์ตระเบิดก็เป็นได้นั่นคือสิ่งที่ผมอยากบอกไว้ถ้าคุณยังไม่มีพื้นฐานยังไม่มีอะไรเลยคำถามสำคัญแล้วจะ action ยังไงเดี๋ยวผมจะมาค่อยๆสอนวิธีการใช้งานอื่นๆเพิ่มเติมหรือไปดูคลิปเก่าต่างๆของผมที่สอนเรื่องการใช้บอทใน Pionex นะครับหรือถ้าคุณสนใจเริ่มต้นใช้บอทสำหรับมือใหม่ก็ติดต่ออดูตามลิงก์นี้ได้เลยนะครับตามลิงก์สมัครตรงนี้นะครับเพื่อสมัครแล้วก็ใช้ตัวบอทที่ที่ผมอธิบายวิธีการใช้งานไว้เรียบร้อยแล้วอย่างหนึ่งที่อยากบอกครับไม่ว่าเนื้อหาไม่ว่าข้อมูลความรู้ใดๆมันตอบโจทย์เป้าหมายชีวิตของคุณหรือเปล่าสิ่งสำคัญครับการลงทุนหลักๆคือการซื้อเวลาให้คนที่คุณรักแต่คุณจะซื้อเวลาได้ตราบเท่าที่คุณมีความรู้ความเข้าใจฝากไว้ครับสำหรับผมวันนี้สมฤกษ์ชัยศิริมังรกตก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับถ้าชอบเนื้อหานี้นะครับฝากกดไลค์กันเยอะๆจะได้ตั้งใจทำเนื้อหาออกมาเพิ่มเติมขอบคุณทุกคนที่ให้การสนับสนุนกันสวัสดีครับ